แอลกับพี่วัดนี่จะเฮ็ดนอกตำราหน่อยนึง เพราะว่าการที่เฮาเคยเฮ็ดในตำราเนาะเฮาไปศึกษามาจากก็ดีคือกันเนาะเพิ่นให้ความรู้แต่ว่า
เป็นแนวทางครับ
เฮาอาจสิเฮ็ดผิดพลาดเองกุ้งเฮาก็ตายในช่วงแรก
แต่ว่ามาเฮ็ดแบบธรรมชาติแล้วก็มาเฮ็ดแบบที่เฮา เรียนรู้เรียนผิดเรียนแก้ไปเรื่อยๆ ก็มาเฮ็ดเองก็โอเคครับ
เป็นตำราของเฮาเองนี่แหละ
ตำราแบบมั่วๆเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายแฟนคลับ FC นะคะ ของสองผัวเมียฟาร์มฮักค่ะ บ้านใบยาวค่ะตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปนะคะก็อาจสิบ่ได้แบบ ความยาวหลายปานใดจะเฮ็ดเป็น EP เนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่บ่อกุ้งฝอยนะคะ พระเอกของเรามาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปน้องน้ำพี่น้อง
ขอถ่ายคลิปได้ไหมคะ พอดีไอ้พี่น้องอยากถามว่าวิธีการเลี้ยงแบบใดเดี๋ยวเฮาจังเฮ็ดเป็น EP ก็ได้
ได้
เนาะของเฮานี่ก็สิเลี้ยงเป็นบ่อดินธรรมชาติ
บ่อดินธรรมชาติพี่น้อง
เนาะพาไปแน่ซัน
เดี๋ยว เชิญก่อนเชิญก่อนเดี๋ยวเอาเลื่อยแป๊บนึง
<laughs> ถ่ายคลิปแบบบ่ได้ บอกกันไว้ค่ะพี่น้องพอดีแอลก็เลิกงานมานะคะ อันนี้ก็สิเป็น กุ้งฝอยบ่อดินของเฮาค่ะพี่น้อง เห็นเป็นสายอยู่นี่ก็คือเป็นระบบน้ำแล่นมานะคะ เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ฝ่ายซ้าย อันนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะคะ พี่น้องค่าดินค่าน้ำนะคะ เป็นหลัก หัวใจหลักของการเลี้ยงกุ้งฝอยนอกตำราของเฮานะคะ เลี้ยงในตำราหลายๆตาย นับบ่ถ้วนแล้ว เลี้ยงกุ้งฝอยทุกครั้งนะคะ ต้องล้อมด้วยคันบ่กระเบื้องกับมุ้งเขียวแบบนี้นะคะ พี่น้องเป็นหยังคือต้องล้อม เพราะว่า กันปลาค่ะพี่น้องกันปลาบืนมา โอ้มื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดระบบน้ำค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นเดินสายท่อมา วางเป็นระบบน้ำ อันนี้เป็นบ่อหลักเขาเลยนะคะสำหรับบ่อกุ้งฝอย เป็นบ่อหลักของเราเลย พุ่นละจ้าผู้เฮ็ด แอลก็เป็นผู้บรรยายนะคะก็อาจสิบ่บรรยายได้ดีปานใดเพราะว่า เฮ็ดงานคนละแนว ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งค่ะพี่น้องในเรื่องของระบบน้ำแอลก็อาจสิบ่ค่อยฮู้ปานใดแต่ว่าสิ่งที่ฮู้ที่สำคัญของการเลี้ยงกุ้งฝอยก็คือการสร้างออกซิเจนให้ในน้ำเนาะพี่วัดเนาะ
การสร้างออกซิเจนในน้ำ
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งตัวอย่างคร่าวๆครับ ท่อที่โผล่คือดูดอากาศ
เว้าบ่เป็นเลย
ท่อที่โผล่เนี่ยพี่น้องจะเป็นดูดอากาศลงมานะครับ
เดี๋ยวจังให้พี่วัดออกมาเว้าอีกเที่ยนึงนะคะ โอ้น้องแพะบรรยากาศค่ะพี่น้อง ดีทะเลจ้า
ปรับระบบ
อยากให้พี่น้องมาเยี่ยมมายามนะคะ เกษตรของเฮาเฮ็ดเกษตรเชิงท่องเที่ยวค่ะพี่น้อง เชิงท่องเที่ยวนะคะทำนาบัวด้วยนะคะ ฝั่งนี้ ปลูกบัวค่ะพี่น้อง แล้วก็เปิดเป็นร้านอาหารนำนะคะ เปิดเป็นสวนอาหารในรูปแบบของเกษตรนะคะ พี่น้อง นะคะ ซุ้มนั่งบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติต้มหอยก้อยกุ้ง ตำไหลบัวนะคะ เมี่ยงคำกีบบัว เมนูหลายอย่างค่ะ ปลาเผานะคะ พี่น้องต้มปลาหมู่นี่แหละค่ะ ให้พี่น้องแวะมา กินกุ้งเต้นนะคะแล้วก็สามารถซิมเมนูอื่นๆของฟาร์มเฮาได้นะคะ พืชน้ำก็สำคัญค่ะพี่น้อง เฮาก็ปลูกบัวหลวงปลูกบัวแดงนะคะปะปนกันไปเดี๋ยวก็ขยายแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่
ครับตามที่ป้ายยิ่งอธิบายก็ อาจจะบ่ชัดเจนนะครับจะมา
<laughs>
ให้พี่น้องเบิ่งคือว่าการสร้างออกซิเจนนะครับ การสร้างออกซิเจนนะครับการสร้างออกซิเจนในน้ำโดยเราสร้างเองครับก็ง่ายๆเลยพี่น้อง เราดูดน้ำมาแต่เรามีท่อนี่คือดูดอากาศพี่น้อง
อันนี้คือไม่ได้ใส่หัวอะไร
ไม่ได้ใส่หัวครับน้ำวิ่งมาจะให้ดูดอากาศลงไป แต่ปลายหุ่นจะเป็นท่อใหญ่นะครับผมจะปล่อยใต้น้ำ เพื่อเอาออกซิเจนลงใต้น้ำนะครับ เพราะว่าพืชเฮายังบ่ทันได้เต็มที่เฮาก็สร้างนี่ซอยไปก่อนแต่ว่าหน้าฝนบ่มีปัญหาพี่น้องแต่ว่าร้อนๆจัดๆต้องใช้
ค่ะ คันอากาศร้อนนี่กุ้งตายแท้
ครับเฮาต้องใช้ครับ
ค่ะ คือที่เฮาเว้าได้ก็คือเฮาเจอปัญหาตรงนี้มา
นะครับจะให้ดีก็มี
อา
ใบพัด ไทยพัฒนาเหมือนไอ้กังหันนะครับกังหันน้ำก็ดีคือกันพี่น้อง
อันนั้นก็ดีสำหรับผู้มีต้นทุน
อันนั้นก็ดีสำหรับผู้มีต้นทุนครับแต่เฮานี่ใช้แบบง่ายๆเลย
อา
ของผมจะใช้3ท่อ3ท่อนครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
แต่ว่าท่อนนี่ต้องสูงพี่น้องอย่าเพิ่งตัดนี่ พี่น้องเห็นยาวไว้เลยครับนี่ เพราะว่าน้ำมันสิออก ให้ปล่อยน้ำมาลองเบิ่งแต่ว่าระดับเนี่ยผมจะให้ต่ำกว่า นะครับสปริงเกอร์จะต่ำกว่าแล้วก็ปลายท่อจะมีสองข้าง คือว่าเราดูดอากาศออกไปน้ำปุ๊บเราไปปล่อยใต้น้ำครับบ่ได้ปล่อยบนน้ำครับแต่ว่าสปริงเกอร์นี่คือเป็นการ หลอกล่อให้เหมือนฝนตกเฉยๆให้กุ้งดีดไข่
อืม สร้างบรรยากาศ
สร้างบรรยากาศนะครับ
มันก็บ่ได้ยากบ่ง่าย
ไม่ได้มีหยังยากง่ายครับแต่ว่าก็
เนาะ แต่ว่าส่วนมากแอ๋วกับพี่วัดนี่จะเฮ็ดนอกตำราหน่อยหนึ่งเพราะว่าการที่เราเคยเฮ็ดในตำราเนาะเราไปศึกษามาจาก
ใช้แรง
ก็ดีคือกันเนาะเพิ่นให้ความรู้แต่ว่า
ก็เป็นแนวทางครับ
เราอาจสิเฮ็ดผิดพลาดเองกุ้งเราก็ตายในช่วงแรก
แม่นครับ แต่ว่ามาเฮ็ดแบบธรรมชาติแล้วก็มาเฮ็ดแบบที่เรา เรียนรู้เรียนผิดเรียนแก้ไปเรื่อยๆ ก็มาเฮ็ดเองก็โอเคครับผลผลิตก็
เป็นตำราของเราเองนี่แหละ
ตำราแบบมั่วๆเลยพี่น้อง
<laughs> มั่วๆแต่ชัวร์
มั่วๆแต่ชัวร์นะครับ
มั่วๆแต่ชัวร์ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นค่ะพี่น้อง แอลก็อาจสิ
บ่ได้ยากบ่ได้ง่ายพี่น้อง
แอลก็อาจสิอธิบายบ่ได้ชัดเจนคือพี่วัดนะคะ
พี่น้องอาจสิเฮ็ดแนวทางอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าให้มันเป็นแนวทางเดียวกัน พี่น้องอาจสิบางคนอาจสิเจาะท่อ ที่ผมไปเบิ่งนำเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ด ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่าได้บ่ก็ได้คือกันครับ
ก็ได้คือกัน
ท่อแล่นขึ้นบ่อน้ำแล้วเพิ่นเอาไอ้สว่านเจาะฮูเจาะฮู
ก็ได้คือกัน
ออกก็ได้คือกันครับ บ่มีหยังตายโตครับ
มันก็ มันบ่ได้ตายโตดอกค่ะพี่น้อง อันนี้พี่น้องก็หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าอาจจะคอมเมนต์นะคะ มาเพิ่มเติมความรู้ให้กันก็ยินดีนะคะ แต่ว่าด้วยวิธีการทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ถือว่าอยากให้มองตรงที่ผลผลิตเนาะพี่วัดเนาะ
แม่นครับ
คือเฮาเฮ็ดแบบนี้คือผลผลิตมันได้นะคะ พี่น้อง ก็ลองเบิ่งนะคะ ลองเบิ่งคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่ามันคงสิเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่จะอยากเลี้ยงกุ้งฝอย หลักๆ แล้วก็คือเฮาต้องเตรียม
พื้นที่ครับ
พื้นที่
หลักๆ เลยพี่น้องเตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ บางคนมา พี่น้องหลายๆ คนมาศึกษาเรียนรู้นำเฮาก็บอกว่าอยากได้กุ้งไปพร้อม แต่ว่าพอถามกลับว่ามีพื้นที่สิปล่อยไป ก็คือบ่ทันได้มีครับ ก็คือถ้าเอาไปก็คือเอาไปก้อยแหละครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ทันได้พร้อมที่สิเอาไปปล่อย พอเฮาเอาไป ส่วนเฮาสิไปเฮ็ดบ่อสิเฮ็ดหยังมันก็โดนแล้ว กุ้งเฮาก็ตายหมดแล้วครับ
หลักๆ ก็คือต้องมีพื้นที่
เตรียมพื้นที่
มีพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ต้อง
วัด
เบิ่งค่าน้ำค่าดินเดี๋ยวค่าน้ำค่าดิน
ค่าดินครับ
เดี๋ยวแอลจั่งสิมาต่ออีก EP หนึ่งนะคะ มันซึ่งว่าถือว่าเป็นเรื่องที่แบบบ่ได้ยากแฮงค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากแนะนำเนาะ สำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย อันดับแรกเนี่ยคืออยากแนะนำให้หาแหล่งน้ำใกล้บ้านก่อนนะคะ บ่แม่นว่าเฮามีแต่อยากขายอยากขายนะคะ เรื่องอยากขายมันก็อยากขาย แต่ว่าคันเอาไปแล้วมันตาย ค่าน้ำค่าดินมันบ่คือกันเนาะ ก็เสียดายเงิน ก็อดเหลือโตนกันบ่ได้จ้า
ก็หาแบบกุ้งที่อยู่แถวพื้นที่ที่มีอากาศกับน้ำเดียวกัน คือแถวบ้านเฮาล่ะครับ
ถ้าเกิดว่าหาบ่ได้อีหลีทางฟาร์มเฮาก็ยินดีนะคะ แต่ว่าก็อยากให้มาฮับเองนะคะ เตรียมอุปกรณ์ค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็เริ่มมีมานะคะ พี่น้องก็มาฮับอยู่ฟาร์ม มาเอาอยู่ฟาร์ม โดยที่การเตรียมออกซิเจนมาค่ะพี่น้อง คุณผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการใหญ่มาแอบเบิ่ง <laughs> นี่ค่ะ เป็นกุ้งฝอยบ่อดินนะคะ บ่ได้เลี้ยงในกระชังเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนที่อยู่ในกระชังนี่สิเป็นของการพักกุ้ง อันนั้นก็แม่ ติ เพิ่นอยากได้กุ้งติ
อยากได้กุ้ง แต่ว่าจักสิเอาไปแบบใด
<laughs> ก็แนะนำค่ะพี่น้อง แนะนำให้พี่น้องนะคะ มาฮับเองนะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องมือ เตรียมวัสดุมาเองนะคะ พี่น้อง
สกลนครอีก
แล้วก็สกลนคร พี่น้องก็ถามกันเข้ามาหลาย แต่ว่าตอนนี้คิวก็อั่งเด้อค่ะ พี่น้อง รอออมแอมเฮานะคะ เมื่อวานนี้ก็มีออเดอร์ไป 3 กิโลนะคะ เฮาก็สิพยายามเร่งขยายจ้าพี่น้อง ก็จั่งแวะเวียนมา มากินข้าวกินปลา มากินข้าวกินน้ำเยี่ยมชมสวนนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แอลก็สิขอตัวนะคะ ไปจับเครื่องไม้เครื่องมือซอยฝ่ายชาย ก็สิเฮ็ดทั้งสองบ่อล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาต่อคลิปเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ วิธีของการเตรียมค่าดินค่าน้ำเนาะ วิธีการวัดเนาะ ว่าเอาค่าอยู่ที่ประมาณใดนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังเฮ็ดงาน